สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถสวยพร้อมใช้งานเลยนะครับ คันนี้ ลองเช็คชมดูได้ครับกับ Honda City ตัวนี้ปี 2006 ครับ เป็น 1.5 VTEC ครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆครับ ได้หน้าเดิมหลังเดิมโครงสร้างเดิมครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ใช้งานไปแล้ว 140,000 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ คันนี้เป็นมือที่ 2 เข้ามือที่ 3 ครับ สวยสมบูรณ์มากครับ รถอยู่ที่บางแคนะครับ เน้นโทรเจรจาสอบถามนะครับ ไปดูรถเช็ครถ พาเพื่อนพาช่างไปช่วยตรวจสอบได้ครับ หรือใครสนใจนะครับ ไม่สะดวกเดินทางนะครับ จะส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับ รับประกันรถไม่หายเงินอยู่ครบครับ โทรเจรจานะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube นะครับ การันตีการจัดส่งให้ครับ เช็คสมบูรณ์ครับ คันนี้สภาพภายในเป็นเบาะผ้าเดิมโรงงานครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเซ็นทรัลล็อกแอร์แบ็ก ABS นะครับ สวยหาเอาไว้ใช้งานนะครับ เช็คชมดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ บ้านใกล้ได้เปรียบนะครับ ไปเช็ครถทดลองขับนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เช็คให้เรียบร้อยครับ ใช้งาน 140,000 กิโลเมตร เป็นมือที่ 2 เข้ามือที่ 3 นะครับ เอกสารพร้อมโอนภาษีขาดเดือนนี้ครับ ก็โทรเจรจาสอบถาม ขอส่วนลดกันดูได้ครับ เช็คชมตรวจสอบสภาพก็จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ รถโดยรวมใช้งานได้ทันทีไม่ต้องเก็บซ่อมนะครับ ช่วงล่างเกียร์เครื่องยนต์เช็คแล้วครับ ไปทดลองขับตัดสินใจได้แน่นอนนะครับ เบาะหลังก็จะมีเก๊ะด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้เห็นไหมมีที่เกะตรงวางที่นั่งนะครับ ชมเช็คตรวจสอบดูได้ครับ เน้นหาเอาไว้ใช้งานนะครับ อย่าลืมเข้าศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ City Club นะครับ ตัวนี้เป็น ZX7 นะครับ 7 Speed นะครับ เช็คชมดูรถนะครับ ปี 2006 นะครับ กับ 1.5 VTEC Auto นะครับ น้ำมันล้วนนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ใกล้ไกลขับได้สบายแน่นอนนะครับ รุ่นนี้เป็นที่รู้กันครับ ใช้ง่ายใช้ทนอึดทนครับสำหรับ VTEC เช็คชมดูนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ สีสันโดยรวม 90% นะครับ มีริ้วรอยตามการใช้งานเงาฉ่ำครับ สภาพแบบนี้นะครับ ถ้าท่านชอบและสนใจนะครับ ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกได้เลยครับ บ้านไกลเราจะส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะครับ รถโดยรวมได้คานเดิมหน้าเดิมหลังเดิม สวยๆครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อสำหรับรถมือสองนี่ก็ถือว่าดีงามแล้วครับ เกียร์เครื่องยนต์สวยสมบูรณ์ครับ ภายในสะอาดกว้างขวางนั่งสบายครับ เป็นรถครอบครัว รถแบบนี้ถือว่าใช้งานได้คล่องครับ เป็นเครื่อง 1,500 นะครับ ยุคนี้ก็ประหยัดน้ำมันได้ก็ประหยัดไปก่อนครับ หรือประหยัดงบก็ได้ครับ มาทางรถมือสองนะครับ ก็ง่ายๆครับ ถ้าดูไม่เป็นลำดับแรกผมเช็คเรื่องโครงสร้างเครื่องยนต์ต่างๆระบบเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือสมาชิกก็พาเพื่อนพาช่างไปตรวจสอบอีกทีให้มั่นใจนะครับสำหรับผมนี่เรียกว่าชี้เป้าไว้ก่อนเลยครับ ก็ถือว่าคัดสภาพโดยรวมรถสวย รวมถึงการันตีการจัดส่งให้ด้วยครับสำหรับบ้านไกลนะครับ ไม่อยากเดินทางก็โทรเจรจาสอบถามในรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันดูนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ที่ผมสามารถจะการันตีการจัดส่งให้ก็ พอจะอำนวยความสะดวกให้กับสมาชิกได้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็พาเพื่อนพาช่างไปรอเช็ครถทดลองขับนะครับ เน้นโทรเจรจานะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มครับ รถสวยสมบูรณ์ครับคันนี้